สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาวาดพญานาคกันนะครับ เริ่มมา วาดวงกลมกลมๆสักหนึ่งวง ไม่ต้องกลมมากก็ได้ครับ แต่ให้ดูเป็นรูปเป็นร่างก็พอ พอจะใช้ในการขึ้นโครงได้ ขั้นตอนที่สอง ลากเส้นขึ้นมาครับ ประมาณนี้ก็ได้ครับ และก็ลากลงมาครับ จากนั้น แล้วก็จะสร้าง ส่วนโค้งลงมานะครับ ลงมาอย่างนี้ครับ เป็นเศียรของพญานาคครับ และสิ่งที่อย่าลืมเลยนะครับ เพื่อไม่ให้โครงหน้าเบี้ยว เราจะทำการกำหนดโครง กำหนดสัดส่วนใบหน้าของพญานาคนะครับ คลิปนี้ไม่มีขาตั้งกล้อง ถ้ามีความผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ วาดวงกลมหนึ่งวงข้างใน และก็ กำหนดสัดส่วนปากครับ สังเกตดีๆนะครับว่า เราจะวาดวงกลมตรงมุมปากนี้ด้วยครับ และเราก็จะ ลงรายละเอียดกันนะครับ เราก็จะ ร่างฟันไว้คร่าวๆนะครับ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ครับ ที่สังเกตคือฟันหน้าจะใหญ่ส่วน ฟันเขี้ยวตรงนี้ลงมาจะมีขนาดเล็กลงนะครับ การวาดที่ละเอียดกว่านี้ ก็ฟันหน้าสุดก็จะเป็นใหญ่แล้วก็ค่อยๆเรียงลงมาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ สร้างเหมือนรูปหยดน้ำนะครับ จะเป็นคิ้วหรือเปลือกตาของพญานาคนะครับ ไล่ลงมาเลยครับ นี่ครับ ส่วนนี้เราจะพลาดไม่ได้นะครับ ดูเส้นตรงนี้ดีๆครับ ลากลงมาครับ ให้ผสานกับส่วนปากนะครับ ลงมาก็จะเป็นในส่วนของคางของพญานาคนะครับ เราจะทำลงมาอย่างนี้ครับ และส่วนตา เราก็จะลงรายละเอียดอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ และเราก็จะมาลงรายละเอียดเขี้ยวแบบชัดๆกันนะครับ นี่ครับ จะเป็นฟันนะครับ ค่อยๆล่างนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนครับ เราก็จะใส่เป็นฟันเล็กๆอย่างนี้นะครับ สร้างรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ สร้างริมฝีปากครับ และวงกลมตรงนี้ก็ทำมาอย่างนี้นะครับทำมาอย่างนี้แล้วก็ตวัด แล้วก็สามเส้นนะครับ ตาก็แลเงาไปนะครับ และต่อไปก็จะเป็นการแลเงานะครับ และนี่คือการวาดเศียรพญานาคแบบง่ายๆนะครับ สำหรับวันนี้ ก็เพียงเท่านี้นะครับ